ถ้าคุณกำลังมองหาช่องทางทำกำไร ผ่านระบบที่เป็น Decentralized ที่ไร้ตัวกลาง และรันอยู่บนบล็อกเชนที่แข็งแกร่งอย่างทรอน ตรวจสอบทุกธุรกรรมได้แบบเรียลไทม์โปร่งใสเป็นสาธารณะ แต่คงไว้ซึ่งความเป็นส่วนบุคคล ส่งผลกำไรจากบุคคลต่อบุคคลแบบ peer to peer ทันทีที่เกิดธุรกรรม เพราะกระทำโดยสัญญาอัจฉริยะที่เรียกว่า Smart Contract ใช่แล้วคุณกำลังขึ้นขบวนรถไฟไปสู่โลกอนาคตทางการเงินที่ไร้ตัวกลางเต็มรูปแบบบน Decentralized Application หรือ DApp ที่จะเปลี่ยน 200 TRX ของคุณ ให้กลายเป็นแบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ ด้วยระยะเวลาที่สั้นที่สุด แต่สามารถเก็บเหรียญดิจิตอลได้ไม่สิ้นสุด หยุดความขัดสนของทุกคนวันนี้ที่ OXCASH ในมือคุณ